พี่เนยไปทำไมไปนั่งอยู่ใต้ต้นมะพร้าวเดี๋ยวก็มะพร้าวตกใส่หัวหรอก
มันตาย
<laughs> ชีวิตบ้านๆบ้านออยสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บใบมะพร้าวนะคะ อันนี้ใบมะพร้าวที่จะเอาไปห่อข้าวต้มนะคะ ทุกคน มีต้นมะพร้าวของตัวเองก็ไม่ต้องซื้อเลยนะคะ อันนี้พี่เขากำลังจะ <laughs> พยายามเอานะคะ ต้นเตี้ยนะคะ นี่ต้นเตี้ย
มีมีดตัด
เดี๋ยวต้องไปเอา มีดก่อนเดี๋ยวหนูไปหามีดให้ก่อนพี่เนย น่าจะมีอยู่แหละ หามีดให้พี่เขาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะดูว่า วิธี การเอาใบมะพร้าวออกมานี่เขาทำยังไง เพราะออยก็ไม่เคย <laughs> ทำนะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ตัดออกมาเลย เยอะนะเนี่ยพี่เนย สวยอะ เล็กไปไหม
อันนี้มันไปเจอครั้งไป อันนี้มันขึ้นมาแซมเนี่ย
แล้วอันนั้นน่ะได้ไหมที่พี่เนยจับอันเล็ก
เออได้
นี่นะคะนี่ โอ้ใบสวยๆโอ้ยใหญ่เดี๋ยวพี่เนยสวย เนี่ยใบสวยๆเลยนะคะนี่ ได้แล้ว ได้แล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอามา ใบใหญ่นะนี่ นี่ค่ะ ใบสวยๆใหญ่ๆเลย แต่สวยๆเลย
ใส่ทุ่มเลย
ต้นหนึ่งนะคะนี่ สวยสวย ใบใหญ่ด้วยนะคะนี่ใบมะพร้าวถ้าใบใหญ่แบบนี้จะห่อง่ายนะคะทุกคน โอ้สวยสวย
บ้านจุนเตรกนะเอ้ย
ได้อยู่เดี๋ยวเก็บอีก แล้วก็จะมีอีกต้นหนึ่งนะคะนี่เมื่อกี้ที่มาดูเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะตัด เอาไปแบ่งกันนะคะทุกคน
ยายไปไหน
ตัดเดี๋ยว ตัดยังไงเนาะนี่ ให้หนูมาตัดนะคง ไม่สามารถเอาออกมาได้แล้วเนี่ย โอ้สวย เนี่ย ได้แล้วนะคะกำลังจะตัดนะคะ พี่เนยถ้าตัดแบบนี้แล้วมันจะเสียไหม
มันก็เกิดมาอีก
นี่ค่ะ ใบสวยๆเลยนะคะนี่ ได้แล้วใบมะพร้าว ไม่ต้องซื้อเลยนะคะถ้าซื้อนี่ก็แพงอยู่นะคะเพราะว่าใบมะพร้าวก็หายากอยู่เหมือนกันนะคะ สวยๆเลย ได้แล้วค่ะได้แล้ว พอไหมพี่เนย พอไหมนี่สองนี่พอไหม
เออก็พี่เอาอันหนึ่งยายอันหนึ่ง
แค่นี้ก็พอแล้ว ได้ใบมะพร้าวแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูลูกมะพร้าวค่ะทุกคนอันนี้คือมะพร้าวในสวนนะคะลูกดกมากๆเลยค่ะเต็มต้นเลยค่ะนี่ทั้งตกทั้งเก็บนะคะถ้าเราอยากได้ลูกเขียวๆเราก็เอาไม้ไปสอยเอานะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้สอยเขาจะตกลงมาเองนะคะนี่ กำลังผ่ามะพร้าวนะคะนี่ มะพร้าวในต้นเยอะแยะเลยนะคะในสวนไม่ต้องซื้อเลยนะคะ เยอะแยะเลย มาแล้วเราก็จะมาฉีกแบบนี้นะคะทุกคน ฉีกออกจากไอ้ก้านของเขานะคะนี่ ก็จะมีใบเล็กใบใหญ่ ใบเล็กใบใหญ่ใบเล็กเราก็จะห่อเล็กนะคะใบใหญ่เราก็จะได้ ข้าวต้มที่ใหญ่ อันนี้ใบใหญ่ แค่นี้ได้เยอะเลย แบ่งกันได้เยอะเลยนะนี่ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะกลับบ้านแล้วนะคะ